ฝน ก็ตก อันนี้เราก็มาอยู่ที่ริม ทะเลสาบเมืองโมกนะคะทุกคน บนภูเขาเราก็เห็นได้ชัดว่า มีฝนบ้างมีแดดบ้างนะคะทุกคน พี่นีก็ มารอลูกชาย ฝนก็ตกเปาะแปะๆนะคะ ถ้าเขาจะถีบจักรยานมาจากเมืองที่เราอยู่เขาก็จะเลาะ ลัดเลาะลำธารหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมานะคะทุกคน แล้วก็จะมาผ่านทางนี้ พี่นีก็มาดักรอเอาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชาโต้ของเมืองโมกเนาะปราสาท ฝน ฝนตกนะคะทุกคน ไม่มีร่มไม้เลยนะคะ พี่นี ก็มาแอบอยู่ ตรงนี้หน่อย ฝนตก มีแดดด้วยนะคะ ดู บนท้องฟ้า ก็มีแดด ครึ่งแดดครึ่งฝนนะคะวันนี้ หยุดแล้ว ไปยืนรอต่อนะคะทุกคน รอลูกชาย เดี๋ยวมาอีกนะคะทุกคน ก็จะมีเขาใหญ่มาอีก ลม ลม เดี๋ยว จะไปหาที่แอบก่อนนะคะ สวยมากนะคะ เมืองนี้เนาะ ปอดูชาโต้ ท่าเรือชาโต้ อันนี้ก็จะเป็น สมัยก่อน สมัยก่อนเนาะ
Das ist genau.
อันนี้ก็จะเป็นสมัยก่อน นะคะทุกคน ก่อนที่จะมาเป็น ทุกวันนี้ อันนี้เขาก็ก่อสร้างนะ ตลอด เมื่อไหร่ จะร้อนจัดๆสักทีนะคะทุกคน คุณจะชอบวิวจุดนี้มากๆเลยนะคะทุกคน แว่นตา วิ่งนะคะทุกคน เปียกหมดเลยเนาะ เปียกหมดเลยค่ะทุกคน อย่านั่งรอลูก นั่งรอลูกชาย มาแอบฝน อยู่ตรง บันไดบ้านคนเนาะ ถ้าเขามาเขาก็จะมา เออ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะถีบรถมาเรื่อยๆเลาะลัดเลาะมา ถีบจักรยาน ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน วิวสวยมากนะคะ การ <laughs> โอ้ดูหน้าพี่ <laughs> ว้าว จะเปลี่ยนสีผมละ แดดออกละ ปวดหัวตึ๊บเลยค่ะโดนฝนหน่อยนะคะทุกคน ใส่ ใส่แว่นตา ปิดตีนกาหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชม ในทุ่งทิวลิป เดี๋ยว ก็จะบานแล้วตอนนี้ก็ นั่งรอลูกชายก่อนเนาะว่าเขา จะมาถึงหรือยังนะคะทุกคน เด็กๆเขาเป็นนักกีฬาเนาะ เขาก็ถีบรถจักรยานมากันได้ แต่เรา เราปั่นนะคะตรง ปั่นแล้วนานหลายปีมากนะไม่ได้ไม่ได้เออ ถีบจักรยานนะคะทุกคน ที่นี่ไม่ได้ถีบจักรยานหลายปีมากเนาะ ก็กลัว เพราะว่าเราต้องลัดเลาะเออมาตัดถนน ผ่านถนนแล้วก็ ลงนะลงเนินขึ้นเนินแล้วก็ ตัดเข้าป่าแล้วก็ตัดเข้าหมู่บ้านแล้วก็ ให้เราก็ยังไม่ได้ฝึกนะ ลูกชายก็ซื้อจักรยาน เออให้ลองจักรยานก่อนก่อนที่จะซื้อนะว่าเออจะ ถีบได้หรือเปล่านะคะทุกคน ก็จะมีวันนี้ก็จะมีทั้งผสมแดดผสมฝนนะคะทุกคน มันก็ดีตรงนี้แหละค่ะทุกคน เวลาวันหยุดของลูกเนาะก็หยุดเอ่อช่วงนี้เขาจะหยุดปาร์คนะคะวันช่วงพระเจ้าเกิดนะคะแล้วก็ จะมีวันเอ่อ วัน หยุดสองอาทิตย์เนาะ ลูกเขาก็คิดถึงแม่ น้องยันเขาบอกมาม่าไปถีบจักรยาน ไปลองจักรยานดูบอกแม่โอ้ย ลูกเอ้ยแม่ ให้แม่ขี่รถไฟไปเถอะ ผู้คนก็เริ่ม ทยอยมากันแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มทยอยดีนะคะที่พี่ณี ไม่ ถีบจักรยานนะคะทุกคนเพราะว่า มันมืดเนาะ นี่เขานี้ไม่รู้จะมาจากยังไงนะคะทุกคน ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ก็คิด คิดจะเป็นลูกสะใภ้ พี่นีก็ไปโบกมือให้เขาเฉยเลย ชีวิตใน ต่างแดนนะคะทุกคน เราต้องอดทน ทั้งลมทั้งฝนนะคะทุกคน อากาศหนาว เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อคืน เมื่อคืนนอนหลับแบบ หลับ หลับสบายเลยค่ะกิน เราปั่นน้ำเอ่อ ปั่นน้ำ พี่นีปั่นน้ำ เออ เออ ตำแยฝรั่งนะคะ เรา โอ้มาแล้ว มาแล้ว สะใภ้ลูกชาย ฮะ เว้ย สิปาสิสิ คนก็เริ่มทยอยมา อันนี้ก็จะเป็น ที่จอดจักรยานนะคะทุกคน จักรยานลูกชายก็แสนแพงนะคะทุกคนเขาปั่นไปทำงาน เจอ ที่จาเม่จะได้บัวซ่องเหรอ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีไหม
<laughs> สบายดีไหม เหนื่อยไหม
ทุกคน
สนุกไหม สวยไหม สวย สวยมากอะ
สวยมาก
<laughs> โชลี่ Bon on y va เหรอ เออ ที่จะไม่ใช่บัวซองเหรอ
Ok. Ah, le jus?
เอาไว้
Trop bon. Il est trop bon.
เอาไว้
Le deuxième, c'est gingembre citron
C'est la même chose.
avec ortie.
Attends. Aujourd'hui, je mets pas. Euh, aujourd'hui, je fais que ok, ok, euh, curcuma
Ok. Mm.
et et gingembre.
Ah ouais.
Oui. สวัสดีโอป้า prochaine film.
Au revoir.
พบกันใหม่ สวัสดีพบกันใหม่ฟิล์ม
Welcome, my feet.
เอ่อ คลิปหน้า
Keep that. <laughs>
<laughs> ยันพูดสิ พบกันใหม่ครับ
Bye bye.
<laughs> บายบายพูดภาษาไทย พบกันใหม่คลิปหน้าในทุ่งทิวลิปนะคะทุกคน